สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ วิเคราะห์บอลแบบเจเจใน OKJdum สนับสนุนโดย ตีสองตรงนะพวกแกนะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะจ๊ะไปกันที่เอมิเรตสเตเดียมรองจ่าฝูงไอ้ปืนใหญ่แฟนเพนเนียงอาร์เซนอลนะดวลกับฐานอากาศขาดแต้มอันดับ สิบสอง อย่างเชลซีนะจ๊ะโดยอาร์เซนอลชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเชลซีในยุคแฟรงค์ลัมพาร์ดแพ้มาห้านัดรวดแล้วแต่ head to head สูสีเชลซีชนะสองอาร์เซนอลชนะสามจากครั้งล่าสุดที่เจอกันนะจ๊ะสูสีมากคู่นี้นะเอ้าตัวผู้เล่นที่เข้ามาจะลงสนามหน่อยจากเว็บไซต์ who score dot com นะอาร์เซนอลประตูใช้อารอนแรมสเดลเกมรับมีเบนไวท์นะร็อบโฮลดิ้งกาเบรียลมาร์กาเยสโอเลซานเดอร์ซินเชนโกตรงกลางโทมัสปาเตกาดิชาก้าและมาตินโอเดอร์การ์ดข้างบนใช้กาเบรียลมาติเนลลี่บูคาโยไคเมกาซาก้าและกาเบรียลเชซุสนั่นเองนะจ๊ะส่วนเชลซีนะประตูเป็นเกป้าราก้านะจ๊ะแนวรับมีเวสลีย์โฟฟาน่าเตียโกซิลวาแล้วก็เทรวอร์ชาโลบานั่นเองวิงแบ็คขวาใช้เซซ่าอาร์ราตาทางซ้ายเนี่ยเป็นเบนชิเวลนะจ๊ะคู่มิดฟิลด์วันนี้เป็นมาโตโควาซิชเล่นกับเอนโซเดอะแชมป์โลกเฟร์นันเดสนะสามตัวรุกเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์มิคาโลมูดริกแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงนั่นเองนะคู่นี้อาร์เซนอลบังคับชนะกี่ประตูก็ได้พวกแกโอเคฟินเฟอร์เลยแต่ถ้าเสมอ ไม้โอเคอย่างแรงซึ่งดำดูแล้วโอกาสที่อาร์เซนอลจะเก็บสามแต้มได้สักทีวันนี้มีสูงเลยเชลซีชั่วโมงนี้ไม่เอาอะไรทั้งสิ้นแล้วทิ้งแล้วทุกอย่างรอฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่วันนี้เบียดเบียดประตูเดียวลุ้นแชมป์กับซิตี้ต่อไปก็แล้วกันมองไปที่ไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ TikTok Jdumofficial ก็ Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้ทุกช่องทางเลยนะอีหอยหลอดนะเหมือนเดิมมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันโอเคเจ๊ดำเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปเว้ย